ครับ พุ้นคือพี่น้อง หน้าหนาวหนาวแล้ว จากพืชสีเขียว จากใบไม้เป็นสีเขียวๆ นี่สิเป็นสีส้ม สีแดง จักหน่อยก็หล่นหมด ยังแต่กลาง นี่เอิ้นหมากราสเบอร์รี่นะครับเนาะ หมากเบอร์รี่ ส้มๆ หวานๆ กินได้แซ่บ กินบ่จอย โอ้ มันแข็งอยู่ตัว มันกินบ่ได้ มันแข็งอยู่ มันกินบ่ได้ครับ ครับ นี่ครับ น้ำตาลครับ อุปกรณ์หลักก็ การเฮ็ดน้ำตาลอยู่ประเทศเยอรมันนะครับ เขาเจ้าใส่นี่ครับ เอิ้นชูการ์บีน คันบ้านเฮาเพิ่นใส่อ้อยเนาะครับเนาะ อันนี้นี่อยู่ประเทศเยอรมันเพิ่นใส่อันนี้นะครับ นี่เป็นจังซี่เลย นี่ จอย จอย ก็ไม่ได้จอย นี่ครับ นี่ละ นี่เฮ็ดน้ำตาล ตาลนี่นะ น้ำตาล